ซึ่ง สารแหน่ไม่สนไปเลย คุณแม่ อืม
นี่ทำไมฝุ่นมันฟุ้งแบบนี้อะทำให้มันดีๆหน่อยสิ ว้ายแล้วนี่อะไรเนี่ย ไปตกถังฝุ่นมาหรือไงทำไมเนื้อตัวสกปรกแบบนี้อะ ก็ฝุ่นบ้านคุณอัน เอ้ย คุณผู้หญิงมันเยอะนี่คะ น้อยก็ตัวเปื้อนแบบนี้แหละค่ะ นี่ อย่ามาตีฝีปากกับฉันนะ เธอนั่นแหละทำงานยังไง คนใช้คนก่อนๆไม่เห็นเขาเป็นแบบนี้เลย นี่ รีบไปล้างคราบสกปรกออกเดี๋ยวนี้เลย เดี๋ยวคราบดำๆเนี่ยมันจะติดบ้านฉันหมด ไป ค่ะคุณผู้หญิง ไปสิเร็ว คนไม่รักสุขอนามัยเนี่ย
ชมเส้นทางบันเทิงและละครเรื่องทางเสือผ่านต่อนะคะ
มันก็เป็นแบบนี้แหละ เป็นได้แค่คนใช้ ๆทำไม มองหน้า ไม่พอใจเหรอ อย่ามาอวดดีกับฉันนะ
เดี๋ยว เจ็บมาขอโทษ ไม่รับโรส
ไม่ได้เป็น
ขออยู่เงาเงา
ขออยู่เงาเงา
เงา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 
เงาเงาไม่ได้เป็นคนกันหนาวขออยู่เงาเงา
เหงาแรกสั้น
เงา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 
เหมือนกับเราพูดแบบ เงาเงาอ่ะ
เงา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 
ไม่ใช่เหงาเหงานะ
ครับ
ขออยู่เงาเงา
ขออยู่เงาเงา
แน่
นี่ อืม อืม พอแล้ว กลับก่อนนะ ที่จะ อยากจะลอง อืม
ส่วนพุทธศาสนสุภาษิตวันนี้มัตตัญญุตาสัทธาสาธุความรู้จักประมาณทำประโยชน์ให้สำเร็จทุกเมื่อ
ชนะที่อย่างนี้บรรดาโลเกสิ่งปีที่แล้วและนี้พ่อมีความใจเป็นเหตุนะครับพอใจเป็นเหตุนะครับ
และปิดท้ายวันนี้นะคะ เราไปชมภาพบรรยากาศเฉลิมฉลองปีใหม่ค่ะ ที่เกาะคริสต์มาสคิริบาตีเป็นจุดแรกของโลกที่ก้าวเข้าสู่ปีใหม่
ลองตุลาคม
2565 นะคะ ส่วนที่นครโอ๊กแลนด์ของนิวซีแลนด์ค่ะ
เลิก อืม
มีการจุดพลุและจัดแสดงไฟบริเวณอาคารสกายทาวเวอร์และที่นครซิดนีย์ของออสเตรเลียนะคะ
น้องเจ็ด
ก็แสดงพลุบริเวณซิดนีย์ฮาร์เบอร์ก่อนถึงเวลาเที่ยงคืนด้วย และช่วงนี้เราสองคนต้องถือโอกาสสวัสดีปีใหม่คุณผู้ชมด้วยนะคะสวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีตุลาคมนะครับแล้ววันนี้คนคุณพี่อีฟน้องเจนนะครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
น้อง
การรู้จักประมาณตนได้แก่การรู้จักและยอมรับว่า ตนเองมีภูมิปัญญาและความสามารถด้านไหนเพียงใด และควรจะทำงานด้านไหนอย่างไร การรู้จักประมาณตนนี้ จะทำให้คนเรารู้จักใช้ความรู้ความสามารถที่มีอยู่ได้ถูกต้อง เหมาะสมกับงาน และได้ประโยชน์สูงสุด เต็มตามประสิทธิภาพ ทั้งยังทำให้รู้จักขวนขวายศึกษาหาความรู้ และเพิ่มพูนประสบการณ์อยู่เสมอ เพื่อปรับปรุงส่งเสริมศักยภาพที่มีอยู่ในตนเองให้ยิ่งสูงขึ้น พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระบร
พระเจ้าอยู่หัว